เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ ครับผมช่องครูโด่งก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในการเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ แล้วก็เหรียญไหน ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญเหรียญไหนที่ยังราคายังไม่เกินหน้าเหรียญแล้วก็เหรียญลักษณะไหนที่มีราคาสูงนะครับ ครูโด่ง ก็เคยบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเข้ามาสะสมครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามตัวเองก่อนนะครับว่าเรารักเราชอบในการสะสมเหรียญมากน้อยขนาดไหนก่อนที่จะ มีการซื้อขาย ซื้อเข้ามาเก็บ ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจนะครับอันดับแรกครูโด่งแนะนำให้เก็บเหรียญที่อยู่ใกล้ตัวของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนเพราะว่าไม่ต้องใช้เงินมาก เกินหน้าเหรียญเพื่อเข้ามาสะสมนะครับ นี่คือข้อความดีๆที่ครูโด่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศตามหา4เหรียญนี้นะครับครูโด่งตั้งงบเอาไว้อยู่ที่ 20,000 บาท ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปัน ครูโด่งก็ ยินดีรับนะครับรับซื้อบอกได้เลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งนำมาสะสมเหรียญที่ครูโด่งประกาศซื้อครูโด่งรับซื้อจริงนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็เก็บสะสมและอีกส่วนหนึ่งเราก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีจริง วันนี้จะมาประกาศตามหาทั้ง4เหรียญนี้นะครับมีงบอยู่ 20,000 บาทถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมี พร้อมที่จะแบ่งปันครูโด่งก็ยินดีนะครับ เหรียญแรกจะเป็นเหรียญ1บาทนะครับปี 2520 หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญที่2จะเป็นเหรียญ1บาทปี 2525 หรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับ เหรียญที่3ก็จะเป็นเหรียญครุฑ2517 ส่วนเหรียญที่4นี่ก็จะเป็น เหรียญ ตาแผ่นดินนะครับ ทั้ง4เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญ1บาทใหญ่นะครับทั้ง4เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญ1บาทใหญ่ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ผ่านอายุ มาถึงปัจจุบันนี้ก็หลายสิบปีนะครับบางเหรียญก็ สูงถึง40ปีบางเหรียญก็60ปี เหรียญทั้งหมดนี้ถ้าพูดถึงราคาในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้เหรียญ ที่1เหรียญที่2เนี่ยเหรียญเรือแล้วก็เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้เหรียญหนึ่งอยู่ที่3บาท เหรียญ ตาแผ่นดิน2505นะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติก็จะอยู่ที่10บาท7ถึง10บาทนะครับเหรียญนี้ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มของนักสะสมที่มีการซื้อขายถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ก็อยู่ที่30บาทโดยเฉลี่ยต่อ1เหรียญนะครับ ทีนี้ครูโด่งตั้งราคาแล้วก็ตามหามีงบอยู่ 20,000 บาทเป็นเหรียญที่ครูโด่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญค่อนข้างหายาก ทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคา ครูโด่งมาประกาศ สั้นๆเลยนะครับครูโด่งมาประกาศตามหาเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงทั้ง4แบบนี้นะครับถ้าใครมีเก็บไว้ทั้ง4แบบเนี่ย4แบบ4เหรียญนี่นะครับทั้ง4เหรียญถ้าเป็นพระเศียรตรงทั้งหมดนะครับครูโด่งให้ราคา 10,000 บาท1ชุดก็ 10,000 บาท2ชุดก็ 20,000 บาท เหรียญนี่นะครับ พระเศียรตรงเป็นยังไง เดี๋ยวครูโด่งหยิบให้ดูให้นะครับนี่เหรียญปกติก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม เหรียญปกติก็จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่ครับผมพระเศียรกลับ ทุกเหรียญจะถูกดีไซน์และออกแบบมาเป็นพระเศียรกลับทั้งหมดเห็นไหมครับแบบนี้ ทีนี้เหรียญที่มีความผิดปกติดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ของครูโด่งก็มีอยู่7เหรียญ8เหรียญละดูนะครับเหรียญแบบนี้นะครับดูนะครับหมุน เห็นไหมครับนี่คือเหรียญ1บาทพระเศียรตรงปี 2505 โดยการออกแบบดีไซน์มาเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญเขาเรียกกันว่าเหรียญ พระเศียรกลับแต่เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นพระเศียรตรง เห็นไหมครับ ครูโด่งเคยมีเพื่อนๆมาประกาศขายเหรียญ1บาทครุฑนะครับเป็นพระเศียรตรงแต่เนื่องจากครูโด่งช่วงนั้นเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับพอเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ข้อมูลหายยังไม่ได้ตอบกลับไม่ได้พูดจาซื้อขายกันเลยเหรียญครุฑก็ ไม่ได้มาตอนนี้ถ้าเกิดใครที่มีพระเศียรตรงนะครับ ใครที่มีพระเศียรตรงเหรียญ1บาทครุฑเหรียญ1บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เหรียญ1บาท นี่หลังวัด ถ้าใครมี4เหรียญนี่นะครับ4เหรียญซึ่งถือว่าเป็นเหรียญชุด1บาทใหญ่เนี่ย ถ้าใครมีทั้ง4เหรียญเนี่ยครูโด่งให้ราคา 10,000 บาทต่อ1ชุดนะครับขอให้เป็นพระเศียรตรงทั้ง4เหรียญเนี่ยนะครับครูโด่งเชื่อว่ามีนักสะสมที่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยน่าจะเก็บเอาไว้อยู่ครูโด่งขอแบ่งปันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเป็นเหรียญเช่นมีเหรียญนี้1เหรียญมีเหรียญนี้1เหรียญครูโด่งก็รับซื้ออยู่ที่ 1,500 บาท 1,500 บาท เหรียญนี้ 2,500 บาทถึง 3,000 บาทนะครับ นี่ครับผมแต่ถ้ามีทั้ง4เหรียญเนี่ยครูโด่งให้เพิ่มเพราะว่าครูโด่งอยากเก็บทีเดียวครูโด่ง อยากได้ทีเดียวอ่ะเก็บแล้วก็มาใส่กรอบใส่ตลับแล้วก็มาเรียงเป็นคอลเลกชันเอาไว้ ด้วยการที่เราเป็นนักสะสมนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับเพื่อนๆแค่หยิบขึ้นมา แล้วจับหมุน แบบนี้เป็นพระเศียรตรงก็สามารถพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่โด่ง SC 2375นะครับซึ่งเป็น LINE ID แล้วก็ โด่ง SC ใน นอกจาก LINE แล้วก็จะมีครูโด่งcoin ใน Facebook Fanpage นี่คือเหรียญพระเศียรกลับนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเหรียญที่เป็นเหรียญปั๊มซ้อน แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมของครูโด่งคือเรามีหลายแบบหลายรุ่นนะครับจริงครูโด่งมีเยอะกว่านี้อีกนะครับเนี่ยแต่ว่าวันนี้ขอนำมาโชว์แค่นี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ รับซื้ออีกเช่นเดียวกัน นะครับนี่เห็นไหม ส่วนหนึ่งเราก็นำมาให้ชมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ Error Coin จากความผิดพลาด ซึ่งไม่ใช่เหรียญ MTO นะครับลักษณะเหรียญแบบนี้ไม่ใช่เหรียญ MTO นะครับ วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเกิดใครไม่มีเหรียญครบชุดครูโด่งก็รับซื้อนะครับโดยเฉพาะเหรียญ1บาท นี่ครับผมเหรียญ1บาทองค์พญาครุฑนะครับเพราะว่าครูโด่งอยากได้มากๆนะครับ2เหรียญเนี้ยถ้าเป็นเหรียญ ปั๊มซ้อนเนี่ยครูโด่งก็มีหลายเหรียญแล้วอันเนี้ยเยอะเลยครับแต่ว่าเหรียญครุฑเนี่ยครูโด่งยังไม่มีเลยนะครับอยากได้มากๆเลยโดยเฉพาะเหรียญนี้นะครับถ้าใครมีแล้วต้องการราคาพิเศษก็เข้ามาพูดคุยกันได้แต่ขอให้เป็นเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง 100% นะครับแล้วก็ถ้ายิ่งมีเป็นแบบนี้ด้วยเหรียญปั๊มซ้อนแบบนี้ด้วยที่เป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับครูโด่งก็ ยินดีมากเพราะว่าเราอยาก ได้นะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีพร้อมที่จะแบ่งปัน ก็ยินดีรับ ช่วงนี้ จากข่าวสารที่ออกมานะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากครูโด่งนะครับตอนนี้มีข่าวที่ไม่ค่อยดีของประเทศไทยอยู่นะครับครูโด่งก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆถ้าจะเสพข่าวก็เสพได้นะครับแต่ว่าอย่าไป เสพจนหมกมุ่นเพราะว่าสุขภาพจิตเราจะเสียด้วยนะครับของครูโด่งก็มีอึ้งอยู่ไป พักหนึ่งเลย ก่อนที่เราจะต้องเข้ามาโฟกัสกับความเป็นอยู่ปัจจุบันนะครับแนะนำเลยนะครับโฟกัสความเป็นอยู่ในปัจจุบันเสพข่าวได้แต่ว่าก็อย่า อย่าหมกมุ่นยิ่งมีข่าวไม่ค่อยดีออกมาด้วยช่วงนี้อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้อง พอเสพข่าวแล้วก็ต้องมีความบันเทิงบ้างนะครับเข้ามาชมฟังเพลงบ้างเข้าไป ออกจากสถานการณ์นั้นนะครับไม่งั้นเราจะพอเราหมกมุ่นเข้าไปมากๆสุขภาพจิตเราจะแย่นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วงจากครูโด่งแบบสุดซึ้งเลยนะครับวันนี้ก็เลย อยากจะพูดเรื่องนี้ออกมาด้วยแต่ก็ต้องพยายามเซฟเอาไว้หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าบางทีก็ไปผิดกฎของเขาด้วย อย่าลืมนะครับถ้ามีเหรียญ4เหรียญนี้ก็ติดต่อครูโด่งมาแล้วก็อย่า ด้วยความปรารถนาดี ออกมาจากการเสพข่าวที่เพราะว่ามันจะทำให้เพราะว่าตอนนี้ทุกช่องที่มีการสื่อสารไปในทางด้านทำให้เราโศกเศร้า ซึมเหงา หดหู่ การเสพแบบนี้มากๆจะทำเป็นผลเสียกับสุขภาพจิตเรานะครับทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้ ยังไงก็ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.